วันนี้มาดูกล่องรูน เอ้ย กล่องดาบ <laughs> ถ้าสมมุติเราใช้ไอ้จิ้งจอกอะ มาดูกันว่าใส่ยังไง ไหนผู้เชี่ยวชาญบอกนี้
ก็ก็ลองคลิกดูอันนี้เห็นไหมจะเป็นปิดอยู่เห็นนี้ไหมจะเป็นวงสีฟ้า
อ่า
แล้วคลิกเลือกดูว่าอันเนี้ยเห็นไหมที่เป็นกรงเล็บก็เป็นสีฟ้าแต่ว่ากรงเล็บมันเป็นป้องกันอันเนี้ยเลื่อนเลื่อนอีกสีฟ้าเหมือนกันแต่ว่าอันเนี้ยมันเป็น
อ่า
damage แต่ว่ามันเป็นแค่สองเปอร์เซ็นต์เลื่อนอีก
อ่า
อ่ะอันเนี้ยแรงสุดก็คือเห็นป่ะ damage สามเปอร์เซ็นต์
damage สามเปอร์เซ็นต์ ก็คือใส่อันนี้
ใช่
โอเค อันนี้ต่อ
เหมือนกันเดี๋ยวเพิ่งปิดอันนี้ก่อน
อ่ะ
ดูก่อนอันนี้คือกล่องดาบสีทอง
สีทองอืม
อ่า ทีเนี้ยเราก็มาดูอะไรที่มันสีทองบ้างอันเนี้ย
อ่ะ
อ่าอันนี้ใช่ไหมอันเนี้ยอันเนี้ยเลือกใส่อะไรก็ได้เพราะว่ามันเป็นอ่าเลื่อนหน่อยอ๋อเขาเลื่อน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 ขึ้นเลื่อนขึ้นที่ใส่แล้วก็ใส่อันนี้เพราะว่าอันเนี้ยตอนเนี้ย patch มันเลเวลเต็มเลเวลสิบแต่ว่ากระบองอันเนี้ย
ยังไม่สิบ
หงอคงมันยังไม่สิบก็เลยใส่
อ๋อ เดี๋ยวเดี๋ยววันพุธก็มาแล้วนี่
อันนี้ก่อน
หงอคง
ใช่ใช่ใช่
ใส่อันนี้ไปก่อน
อืมเนี่ยก็ใส่ตามสีเลย
ใส่ตามอืม
เนี่ยเห็นป่ะถ้าใส่ตามสีมันจะบวก stack สองอ่ะกดคลิกไป
อืม
อ่าแล้วก็อ่าทีเนี้ยอันเนี้ยก็สีม่วงสีม่วงก็กดกดคลิก
เยอะสุดไหม
ใช่เยอะสุด
นี้สาม
ใช่สามเปอร์เซ็นต์
อันนี้สอง
ใช่อันนี้สองเปอร์เซ็นต์ไม่เมื่อกี้มันเป็นสีฟ้านะลองคลิกคลิกอันนี้ทีดู
โอเค อ่า อะไร
อ่ากดเลื่อนเลื่อนตรงนี้เนี่ยมันจะมีบอกว่าเห็นปะสีม่วง stack บวกสอง
อ่า
อ่าอันนี้ก็คือเขาไปเป็นอันนี้เป็นสีม่วงมันก็ stack บวกสอง
อ่า อ่า
อ่า
โอเค นี่ก็สีม่วง
อ่า
อันนี้ก็คงดีสุดแล้วป่ะ damage increase damage ดาโก
อ่า ไม่แต่อันนี้มันเป็นสีฟ้าเห็นเปล่าสีฟ้าเป็นบวก stack บวกสองอันนี้ช่องสีม่วง
อ่ะ ช่องสีม่วง
อ่า
ช่องสีม่วงต้องดูว่าสีม่วงต้องเป็น coordination เหรอ
ไม่ใช่ไม่ใช่
หรือยังไง
อันนี้คือช่องสีม่วงแต่อันเนี้ยที่เราจะใส่ช่องอันนี้คือช่องสีม่วงใช่ไหมมันคัดค้านไงมันเป็นแค่บวกหนึ่ง
เออ อ๋อ แล้วต้องใส่อันไหนบวกสอง
อ่าอันเนี้ยอันเนี้ย
ยังไม่มี
อันเนี้ยเอาเว้นไว้ก่อนนี่ไปใส่สี
ใส่สีฟ้าก่อน
สีฟ้าก่อนอืมอ่าสีฟ้าอันเนี้ยมันเป็นป้องกัน
อ่ะ
ต้านทาน
อันนี้ก็คือบวกสองตรงนี้
อะไรบวกสองอ่ะอันนี้เราไม่เอาเราไปเอาอันนี้มันบวกเห็นป่ะสองเปอร์เซ็นต์แต่ว่ามันเป็นโจมตี
ก็คือเอาอันนี้
ใช่เอาอันนี้
อ่า ไอ้ต้านทานตรงนี้ไม่เอา
ไม่เอา
โอเค
อ่า
อันนี้
อ่ะอันนี้ก็กดคลิก
อ่ะ
อันเนี้ย อันเนี้ยจะใส่เคียวก็ได้หรือว่าจะใส่
กระบอง
กระบองก็ได้แต่ว่าเขาใส่เคียวเพราะว่าเวลาเปลี่ยน อ่ะกดอ่ะกดใส่
อ่า
ไอ้เนี่ยเคียวอ่ะมันจะใส่อะไรก็ได้ มันบวกสองมันมันไม่บวก
อ๋อ
อืม มันจะเป็น option ของ damage อ่ะแล้วทีเนี้ยอันนี้อันสุดท้ายก็ใส่กระบอง
สุดท้ายใส่กระบอง
อืม ก็บวก damage อืม
อืม แล้วเนี่ย
อ่ะอันเนี้ยมันมีให้เลือกสองทาง อันนี้ให้เลือกสองทางก็คือจะใส่จะใส่ฟ้าอันนี้ก็ได้เป็นป้องกันจะบวกเป็นสองแล้วก็ใส่แดงอันเนี้ยเป็นหนึ่งมันเนี้ยจะบวก
อืม อ่า
stack หนึ่งลองใส่ดูดิ อันเนี้ยมันจะเป็นถ้าสายฟ้ามันจะคัดค้าน
อันนี้ อ๋อมันจะเป็นคัดค้าน
อ่า
อันนี้ก็ต้องเอาออกใช่ไหม
อ่า
ก็ต้องใส่ฟ้า
ใช่แต่อ่า
อันนี้ก็เป็น max stack สองส่วนอันนี้แดงจะเป็น
ใช่ อืม
จะเป็นหนึ่ง
อืม
Universal Max Stack หนึ่ง
อืม อืม
โอเค
แต่ทีเนี้ยที่ที่เขาเลือกใส่สีแดงตรงนี้เพราะว่ามันจะได้เน้นตีบอสนี่พวกเนี้ยมันได้มันได้ damage เพิ่ม
อ่ะแล้วตอนนี้ก็เป็นคัดค้านไปเหรอ
ใช่เป็นคล้ายๆไปเพราะว่ามันเป็นป้องกันเราไม่ต้องสนใจมันก็ได้
อืม
เน้นเน้นเน้น damage ตอนเนี้ย
อืมโอเค
อืม อ่าก็เธอก็สลับสิ อืม อ่ะแล้วทีเนี้ยคนที่มีเคียวอ่ะสำหรับสายวอลอะไรพวกเนี้ยเวลาเปลี่ยนใช่ไหม ที่ทำแบบนี้เพราะว่าอ่ะก็เปลี่ยนไปเป็นเคียวอ่าใส่
อืม อืม
อ่าแล้วก็อันนี้ มันก็แค่สลับเอาเซเลอร์มูนใส่ตรงนี้ เพราะว่าเซเลอร์มูนมันเป็นสีทอง
อ๋อ ไม่เชื้อมูลอะไรนี่ไง
เออเออใช่จิ้งจอกพูดผิดอ่าเป็นจิ้งจอกเป็นสีทองก็เลยใส่
จิ้งจอกจิ้งจอกดิ
มันก็สลับแค่นี้ไม่ต้องเลื่อนเยอะแยะอืม
อ๋อ อ๋อ งั้น
อืม ก็เปลี่ยนแค่อันเดียว
แพทหน้าลิงกระบองมาไอรูนี้ยังไม่เปิด
ลิงอ่ากระบองสิบ ยังไม่เปิด
โอเค โอเค
อันนี้เปิดตอนจูโล่งมามั้ง
ตอนอ่าหอก
หอกหอกมังกรนะ
อืม อันนี้ต้องเอากลับ โอเคตามนี้นะ